โอเค ไปครับ กับการซื้อ free spin เท่าไหร่ครับเนี่ย สองพันหก สองพันหกร้อยสี่สิบ หกร้อยยี่สิบ โอเค หกร้อยยี่สิบ ไปครับ free spin ของเรา มาดูกันซิว่าเกม Yggdrasil จะทำเงินให้เราหรือเปล่า อืม เกมนี้คือภาพสวยมาก เฮ้ย หอก หอก หอกน้ำแข็ง คูณห้า อืม นี่ไงเราได้ เราได้คูณสี่นะครับ ถ้าเกิดว่าหอกมามันก็จะช่วยให้เราคูณเยอะ แต่ว่าถ้าเราคูณถึงสิบสอง มันก็จะหมด free spin นะครับ โอเค เราก็อยู่ที่คูณสี่ นี่เท่าไหร่เนี่ย คูณห้า คูณห้าละ เพิ่มมาอีกสอง ไปครับ อืม ต้นไม้ ตัว คิว สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถือว่าภาพสวยมากนะครับ เป็นเกมใหม่ที่ภาพแบบแฟนตาซีมาก สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากเห็นผมเล่นเกมไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ เฮ้ย อันต้าวิน เท่าไหร่ครับเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า โห ตัว เค ตัว เค กับต้นไม้ ต้นไม้โลก ต้นไม้โลก นะครับ เฮ้ย ตัว A ตัว A นะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบห้า เราซื้อ หกร้อยยี่สิบ ยังไม่ได้ทุนเลยครับ มา ปั่นไป อยู่ที่คูณห้านะครับ คูณห้า เฮ้ย หอกมาอีกห้าอันนะครับ เท่าไหร่เนี่ย คูณ คูณแปด คูณเก้า คูณเก้าแล้ว โอ้ย ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้ว เฮ้ย คูณสอง เป็นคูณสิบสอง อีกสองครั้งนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เมกะวิน โอ้ย เมกะวินนะครับ ต้นไม้ ตัว A แล้วก็อะไรเนี่ย เทพหนวด เทพหนวดสีขาวๆ ได้ตั้งเก้าร้อยหกสิบห้าบาท โอ้ย คูณสิบสองนะครับ อืม มังกรต้องมาแล้วแหละ โอ้ อะไรครับเนี่ย ถือว่าดูเพลินๆไปนะครับ เพื่อนๆเฮ้ย เมกะวิน โอ้ย พันห้า สุดยอดครับ โอเค คูณสิบสอง โอ้ หมดแล้ว โอ้ย พันห้า โหย มาทีเดียวก็ไปเลย โอเค พันห้า เดี๋ยว พันห้าเหรอ เดี๋ยวซื้อ free spin อีกสักรอบดีไหมครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนะครับ คลิปนี้ที่ผมเล่นอยู่ อืม อีกสักรอบนึงนะครับ กับเกม Yggdrasil ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าการเข้า free spin จะเป็นยังไง มาอีก สี่ร้อยเก้าสิบ เอาเล่นเล่นเศษๆให้มันหมด ไปครับ free spin อีกรอบอีกรอบ จะได้ไหม สำหรับคลิปนี้ก็เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อย่าเล่นตามนะครับ แนะนำไว้เลย แต่ถ้าอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เว็บเดียวกันกับที่ผมเล่นอยู่นี่ นี่นะครับ โอเค เฮ้ย big win ต้นไม้ นักรบสาวใช่ไหมครับ ผมเขียวกับผมแดง แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีมังกรกับมีหมาป่าใช่ไหมครับ ใช่หมาป่าไหม ใช่แหละ โอเค เดี๋ยวเราก็ปั่นยาวๆไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้ก็คูณหนึ่ง คูณหนึ่ง เอ้ย นี่ไงมาแล้ว <laughs> พูดถึงก็มาพอดีเลย หอก คูณสอง โอเค คูณสองแล้ว โอ้ย มาหน่อยครับ มาหน่อย จะมาอีกรอบไหมครับเนี่ย เอ ร้อยสี่สิบแปด เฮ้ย หอกมาแล้ว คูณสี่ สำหรับเกมนี้ก็ เอฟเฟกต์สวยจริงๆนะครับ เกมใหม่ ผมก็ลองเข้ามาเล่น เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค ได้แหละ ได้หอกเพิ่ม เพิ่มเพิ่มอีกสองอัน เป็นคูณห้า ตอนนี้เราคูณห้านะครับ อุ้ย เพิ่มอีกสามอัน เป็นคูณหกแล้วนะครับ เอ้ย คูณเจ็ด คูณเจ็ด อุ้ย big win เทพ เทพอะไรเนี่ย หนวดยาวๆ โอ้ ต้นไม้ สี่ร้อยแล้วครับ เฮ้ย หอก อุ้ย คูณสิบสอง อีกนิดเดียว ถ้าหอกมาอีกนี่ก็คือหมด free spin แล้วนะครับ ไป ต้องมาแล้ว ต้องออกอีก เฮ้ย mega win โอ้ย mega win โอ้ย ต้นไม้สองต้น สุนัขจิ้งจอก โอ้ย เทพ โอ้โห เท่าไหร่ครับเนี่ย พันสอง หืม คุ้ม บอกเลยว่าซื้อ free spin แล้วคุ้ม แนะนำเลยครับ กับเกม Yggdrasil เกมนี้นะครับ Super win อืม super win โอ้รู้สึกว่ามันเข้าดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้อยู่ที่คูณสิบสองด้วยนะครับ โอเคได้นี่แล้ว น่าจะจบ เออจริงด้วย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด เป็นเท่าไหร่เนี่ย สี่พันสามร้อยเก้าสิบแปด อืม ได้กำไรเท่าไหร่ครับเนี่ย จาก สองพันหก สอง สาม สี่ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไหม เออ ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรหรือรีวิวเกมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย